สรุปวันนี้นะครับผม ได้แค่
ไม่สวยต้นใหญ่ด้วยนี่
เอาไปกิน
นี่
เอาไปกินเฉยๆครับ ได้แค่พอกินครับผมเดี๋ยวเสนอเมนูตอนเที่ยงนี้ครับ แกงส้มแหลนผี เดี๋ยวคอยโปรดติดตาม
อีโล แหลมผี
โปรดติดตาม
ในที่พักอะไรอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับผม
พักติ้ว
ปอกเสร็จเรียบร้อยครับผม เครื่องปรุงมาแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไป จะเป็นการอ้วนอัวอยู่ที่ครัวครับผม โปรดติดตามตอนต่อไป อันนี้ก็ได้ปอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม <coughs> นี่ครับ นี่จะทำให้มันเปรี้ยวนะครับผม ใบส้มม่วง พริกแกงส้ม ปลาดุกย่างไม้หนึ่ง ปลาร้าน้ำปลาชูรส พอครับผมแค่นี้ เดี๋ยว หั่นก่อนครับผม เดี๋ยวก็จะทำการต้ม ไปดูขั้นตอนกันต่อไปครับผม อันนี้เราก็ได้เตรียม ผักเป็น เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ตั้งน้ำ แล้วเราก็จะใส่ พริกแกง ใส่เกลือ นะครับ แล้วก็ใส่ผักที่เตรียมไว้ครับ
เอาปากปิดเลยนะ ไม่ต้องคน ล้น ฝามา
โอเคครับ ใส่ผักที่เตรียมไว้รอให้มันเดือดจน จนกว่าจะสุกนะครับผม ได้รอขั้นตอนการปรุงครับ เดือดแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำปลาร้าใส่ลงไป กะปิ รอเดือดครับผม ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ปลาย่างลงไปครับ รอจนกว่าจะสุกนะครับผม พอเริ่มสุกได้ที่แล้วครับ ชะอมข้างรั้วเก็บมาได้นิดหน่อยครับ ใส่ลงไปครับผม ให้มันพอเป็นกลิ่นเฉยๆครับ ถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะครับ นะครับ สีสันน่ากินไหมครับเพื่อนๆ เอาไปลองทำกินได้นะครับ สูตร สูตรคนป่าคนดอย แกงแหลนผี อีลอก หรือว่าพันงู เป็นแกงส้มนะครับผม สูตร คนป่า ทำเอาไปลองทำกินกันได้นะครับผม ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม ขออนุญาตไป รับประทานอาหารเที่ยงก่อนครับผม วันนี้ข้าวต้องหมดหม้อแน่นอนครับผม สวัสดีครับ